ผลไม้พิษระบอบทักษิณแขวน2แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ รายชื่อนายพลเริ่มเห็นหน้าค่าตากันบ้างว่าใครเป็นใคร หลังจากที่บิ๊กต่ายพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันธุ์เพ็ชร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผบ.ตร.เป็นประธานคณะกรรมการพิจารณาการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจระดับตร.หรือบอร์ดกลั่นกรองพิจารณาแต่งตั้งข้าราชการตำรวจระดับรองผบ.ตร.ถึงผู้บังคับการไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยมีพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงรองผบ.ตร.พลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผบ.ตร.พลตำรวจเอกประจวบวงศ์สุขรองผบ.ตร.พลตำรวจเอกกรชัยคล้ายคลึงรองผบ.ตร.พลตำรวจเอกนิรันดรเหลื่อมศรีรองผบ.ตร.พลตำรวจเอกธัชชัยปีตานีรบุตรจเรตำรวจแห่งชาติเข้าร่วมประชุมกลั่นกรองบอร์ดกลั่นกรองเริ่มถกกันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกากว่าจะเสร็จก็ปาเข้าไป 19 นาฬิกาโดยแต่ละตำแหน่งบิ๊กต่ายเจ้ากรมปทุมวันให้ผู้บัญชาการทุกหน่วยชี้แจงบัญชีรายชื่อผู้เหมาะสมที่เสนอขึ้นมารวมทั้งโยกสลับในระนาบเดียวกันโดยวาระแต่งตั้งนายพลในปีนี้ระดับรองผบ.ตร.ตำแหน่งที่ว่าง 2 ตำแหน่งผู้ช่วยผบ.ตร. 7 ตำแหน่งผู้บัญชาการ 16 ตำแหน่งรองผู้บัญชาการ 40 ตำแหน่งและผู้บังคับการ 71 ตำแหน่งโดยตำแหน่งรองผบ.ตร.ว่าง 2 ตำแหน่งที่บิ๊กจวบพลตำรวจเอกประจวบวงศ์สุขรองผบ.ตร.และพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงรองผบ.ตร.เกษียณอายุราชการสิ้นเดือนกันยายนนี้ตามกฎกตร.และพรบตำรวจแห่งชาติพ.ศ. 2565 กำหนดเรียงลำดับอาวุโส 100% อาวุโสอันดับ 1 บิ๊กรานพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผบ.ตร.เลื่อนขึ้นอัตโนมัติอาวุโสอันดับ 2 พลตำรวจโทโสพลรัตน์สิงหาจารุผู้ช่วยผบ.ตร.อดีตนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ อาวุโสอันดับ 3 บิ๊กแมนพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยะประดิษฐ์รองจเรตำรวจแห่งชาติแต่มีปัญหาต้องถกกันในที่ประชุมโดยพลตำรวจโทโสพลรัตน์ถูกแพทยสภาชี้มีความบกพร่องทางจริยธรรมเอื้อนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนอนรักษาตัวชั้น VVIP ชั้น 14 ที่ไม่เป็นตามข้อเท็จจริงทางการแพทย์โดยลงโทษพักใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรม 3 เดือนเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจและอยู่ระหว่างการตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงของตำรวจถูกกล่าวหาหรือเป็นที่สงสัยว่ากระทำผิดวินัยอดีตแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจจากที่จะเลื่อนขึ้นเป็นรองผบ.ตร.ติดยศพลตำรวจเอกแบบสบายๆเป็นอันต้องสะดุดถูกแขวนไว้ก่อนส้มหล่นใส่บิ๊กแมนพลตำรวจโทอิทธิพลรองจเรตำรวจแห่งชาติอาวุโสอันดับ 3 ขยับขึ้นเป็นจเรตำรวจแห่งชาติแทนส่วนระดับผู้ช่วยผบ.ตร.ว่าง7ตำแหน่งแต่งตั้งเรียงอาวุโส 100% 1. พลตำรวจโทสุรพงษ์ถนอมจิตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 2. พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง 3. พลตำรวจโทนายวัฒน์พเดิมชิดผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4. พลตำรวจโทอนุชารมยนันท์ผู้บัญชาการสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ 5. พลตำรวจโทอุดรยอมเจริญผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง 6. พลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคที่ 2โดยในส่วนของลำดับที่ 7 พลตำรวจโททวีสินเวชวิธานแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจมีปัญหาต้องถกกันที่ประชุมอีกตำแหน่งถึงความเหมาะสมเมื่อกฎกตร.และพรบตำรวจแห่งชาติพ.ศ. 2565 การพิจารณาแต่งตั้งตำรวจดำรงตำแหน่งสูงขึ้นจะต้องพิจารณาความประพฤติวินัยและจริยธรรมตำรวจเป็นองค์ประกอบแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจเป็นอีกคนที่ถูกแพทยสภาชี้มีความบกพร่องทางจริยธรรมการรักษาตัวนายทักษิณชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจกรณีให้ข้อมูลหรือเอกสารทางการแพทย์อันไม่ตรงกับความเป็นจริงสั่งลงโทษพักใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรมเป็นเวลา 6 เดือนทำให้พลตำรวจโททวีสินจึงถูกเบรกเรื่องขึ้นเป็นผู้ช่วยผบ.ตร.โยกอาวุโสอันดับ 8 บิ๊กอัด พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจสอท.ขึ้นแทนโดยปมชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจเป็นที่สนใจของประชาชนสื่อในประเทศต่างประเทศเฝ้าติดตามรายงานความเคลื่อนไหวคดีนี้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเปิดไต่สวนการบังคับโทษจำคุกนายทักษิณว่าเป็นไปตามหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุดของศาลหรือไม่โดยศาลไต่สวนรวม 7 นัดเรียกพยานบุคคล 31 ปากขึ้นเบิกความไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารกรมราชทัณฑ์หมอผู้ออกใบส่งตัวพยาบาลเวรผู้คุมทีมแพทย์โรงพยาบาลตำรวจขณะนอนรักษาตัวชั้น 14 ขณะเดียวกันยังเรียกแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคของนายทักษิณที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดีขึ้นเบิกความส่วนดร.วิษณุเครืองามอดีตรองนายกขึ้นเบิกความเป็นปากสุดท้ายในฐานะพยานของฝ่ายจำเลยก่อนที่ศาลฎีกาจะนัดฟังคำสั่งบังคับโทษนายทักษิณคดีชั้น 14 ในวันที่ 9 กันยายนพร้อมมีคำสั่งให้ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครและนายทักษิณจำเลยเข้าฟังคำสั่งศาลด้วยเสียวสันหลังทั้งองคาพยพพยานที่ขึ้นเบิกความในคดีนี้เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคของนายทักษิณ 3 ท่านระบุตรงกันว่าอาการป่วยของอดีตนายกไม่วิกฤตและไม่จำเป็นต้องนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลผลไม้พิษระบอบทักษิณภาคประชาชนอย่างกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคบท.นำโดยนายพิชิตใจมงคลได้ออกมาเรียกร้องพร้อมยื่นหนังสือถึงผบ.ตร.ลงโทษทางวินัยและอาญากับ2แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจที่เข้าข่ายความผิดมาตรา 83 84 และ 86 รวมทั้งเข้าข่ายความผิดปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมาตรา 157 เพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่างส่วนนายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์นักเคลื่อนไหวทางการเมืองก็ร้องให้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงและร้องคัดค้านหลังมีรายชื่อที่ได้รับการพิจารณาเลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้นเพราะคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.อยู่ระหว่างสอบสวนในคดีตามกฎหมายอาญามาตรา 57 หากได้รับการเลื่อนชั้นจะเป็นการทำลายระบบคุณธรรมในการแต่งตั้งและโยกย้ายข้าราชการตำรวจส่งผลให้ทางคณะกรรมการข้าราชการตำรวจและสำนักงานตำรวจแห่งชาติถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้ตำรวจกับการเมืองแยกกันไม่ออกเช่นเดียวกันกับการแต่งตั้งโยกย้ายนายพลในคราวนี้ตัวนักการเมืองจากพรรครัฐบาลถูกยัดเข้าบอร์ดกลั่นกรองหลายตำแหน่งแต่ละฝ่ายวิ่งวัดกำลังภายในกันฝุ่นตลบโดยเฉพาะเก้าอี้ผู้บัญชาการซึ่งเป็นกำลังหลักดูแลพื้นที่ในการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในปี 70 ถึงแม้โผจะเริ่มเห็นแล้วว่าใครนั่งเก้าอี้ไหนแต่ยังไม่ถึงวันกตล.เคาะโผอย่างเป็นทางการเป็นอันว่ายังไม่นิ่งมีสิทธิ์เปลี่ยนได้ทุกเมื่อแต่พรบตำรวจฉบับใหม่พ.ศ. 2565 ยังพอให้ความเป็นธรรมกับข้าราชการตำรวจที่ตัวบทกฎหมายกำกับอยู่นักการเมืองไม่สามารถเข้ามาล้วงลูกได้เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมายิ่งเสถียรภาพทางการเมืองของรัฐบาลถดถอยความมั่นคงตามแนวชายแดนถูกรุกรานประชาชนขาดความเชื่อมั่นสวนทางกับชนีของทหารมนต์ขลังของระบอบทักษิณขาลงถึงแม้ตำรวจกับการเมืองจะเป็นคอหอยลูกกระเดือกแต่การแต่งตั้งในครั้งนี้ตำรวจที่เคยฝากตัวรับใช้นายต้องมองทิศทางลมให้ดีพรรคเพื่อไทยคงยากจะมาเป็นพรรคนำรัฐบาลอีกครั้งอย่าเสี่ยงเอาอนาคตราชการไว้กับนักการเมืองผลเป็นที่ประจักษ์แม้แต่รัฐมนตรีหลายคนยังถูกจำคุกมาแล้ว